สวัสดีครับทุกคน เออ อันนี้คลิปสามแล้วนะ นี่คืออาหารปลานิลนะครับทุกคนเลย เดี๋ยวจะลองเอาไปให้ปลานิลดู มันมีปลานิลกับปลาทับทิม แล้วก็มีพวกปลาอะไรวะ ปลาตะเพียนทุกคน นั่นกับดักที่ผมวางเอาไว้ ไปดูกัน มันไม่ใช่กับดักปลานิลนะ กับดักปลาตะเพียน มันจะติดสักตัวหรือเปล่า ทุกคน นี่ผมบอกก่อนนะว่ามันไม่ใช่ปลาทิพย์ มันคือปลานิลจริงๆ ดู นี่ทุกคนเห็นปะปลานิล เราจะลองมาเช็คเป็น ร่มก่อนนะกัน ร่มอยู่ฝั่งนู้นนี่หว่า ผมจะค่อยๆสาวขึ้นมานะ ไม่รู้นะครับทุกคนว่าจะติดหรือเปล่า มันก็ต้องมีติดสักตัวนะครับทุกคน หวังว่านะ เอาไว้นานแล้วไง ประมาณชั่วโมงฝ่า แต่จริงก็ไม่ค่อยนานหรอก ไม่มีเวลาด้วย ขี้เกียจ ไม่ติดทุกคน เป็นไปได้ยังไงวะ ไม่ติดว่ะ เป็นไปได้ยังไงอะ เอ้ย แต่ว่าอาหารกูก็วางไว้เยอะอยู่นะ มันจะไม่ติดเป็นไปได้ได้ ดูดิ เฮ้ย เป็นไปได้ไง มา ความหวังของหมู่บ้านกับทุกคน กับดักขวด เออ อันนี้ขวดใหญ่นะ ขวดที่เคยได้ปลามาตัวหนึ่ง มาดูสิจะได้ปลาหรือเปล่า ไม่ติดนะครับทุกคน ไม่ติดนะทุกคน โอ้ยกับดักขวดเรามันรู้สึกมันจะไม่ได้ฮะ อ้าวเฮียอยู่ฝั่งนี้อีกกลัวโทรศัพท์หล่นน้ำไงกูก็เลยไม่กล้าไป งั้นค่อยๆสาวขึ้นมาแล้วกัน แม่งไม่ติดได้ไงอ่ะ ไม่เคยเชื่อเลยว่ากับดักกุ้งอ่ะ กับดักไอ้พวกปลาพวกนี้จะไม่ติดนะทุกคน ค่อยๆสาวขึ้นมานะทุกคน อันนี้เป็นความหวังของหมู่บ้านนะครับทุกคน ว่าไม่ติดแง่เลยมาแบบเบาหวิวอะ โอ้ยไม่ติดเลยเห็นไปได้ยังไงวะ เนี่ยปลาเต็มเลยอะ แต่ที่คุณน่าเหลือเชื่อคือกับดักกุ้งครับผม เป็นไปได้ยังไงวะมันไม่ติดเลยสักตัวเป็นไปได้ยังไง เฮ้ยปลาตะเพียนนะเว้ย มันจะไม่ได้มันจะไม่ติดได้ยังไงวะ ปกติก็คือวางไว้ประมาณชั่วโมงเดียวทุกคน เอาประมาณอะแบบ นาทีประมาณสักสี่ห้านาทีทุกคนก็คือมันติดแล้วปลาตะเพียนนะ แต่รอบนี้เป็นอะไรไม่ติดนะทุกคน แต่ว่าบ่อเนี้ยทุกคนมีมีแต่ปลานิลที่มันดักไม่ได้ ซึ่งมันดักไม่ได้อยู่แล้วอะคือบ่อเนี้ยมันมีปลาตะเพียนไง ซึ่งก็ดักไม่ได้อยู่ดีอะ อย่างนั้นผมจะลอง ใส่อาหารเข้าไปอีกแล้วกัน รอบนี้จะใส่เป็นอาหารปลานิลนะเพราะมันกินไง โยนไปนะครับทุกคน ผมจะโยนนะ โยนแบบ ลุกพอดีหน่อย เอ้ย ไม่ได้นะทุกคนอย่างนี้คือไม่ได้ต้องโยนใหม่ เพราะลมมันกลับแล้วปลามันจะไม่กินเลย เคยลองแล้วนะลมมันกลับอะ โยนแบบผู้ดีไม่ได้นะทุกคนอย่างนั้นต้องโยนแบบไม่ผู้ดีหน่อย แม่ง มันขึ้นมาอีกแค่นี้ เอามา มีคนถามว่าทำไมพี่ไม่เอาเบ็ดมาตกไม่เอานะทุกคนอันนี้มันเป็นบ่อพี่ชายผมไม่ใช่บ่อผม โยนไป อ่ะเวลานี้ เลยนะ ค่อยๆจมไปละ นี่ใส่เข้าไป <coughs> เราจะไม่ใช้ลำก็เพเขียวแล้วนะ ไม่ได้ผลแล้ว ก็ลองดูเผื่อได้ แต่ว่าผมยังจะเอาไว้ตรงนี้นะไม่เอากลับหรอก ใส่เข้าไปหน่อยหนึ่ง เข้าไปนะผม เผื่อมีปลากิน ก็ตรงนี้เราจะใส่แบบไม่มิดรูนะ ให้ปลามันไม่ระแวงครับทุกคนเพื่อให้ปลามันไม่ระแวง ให้ปลามันไม่ระแวงนะ ต่อไปจะโยนเป็นขวดครับผม แต่ว่าขวดต้องปรับน้ำก่อน ถึงจะโยนได้เราจะโยนเลาะฝั่งนะ เราจะไม่โยนไปตรงอื่น ผมจะทำการสูบน้ำให้เต็มเลย เนี่ยทุกคนเนี่ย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 เห็นปะเนี่ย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  เนี่ยมันมีปลานะทุกคนมันเป็นปลาซิวบาสร้อยอะ แต่มันเนี่ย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 มึงดูดิดูกันเอาอะเออ ให้มันกินเข้าไป ทำไมทำไมมันไม่เข้าไปในขวดวะ โคตรใจเหี้ยเลย ประมาณนี้ ก็คือปล่อยเอาไว้ตรงนั้นนะครับทุกคน ทุกคนหนึ่งเราก็จะหย่อนไป เพราะมันตามสายนะทุกคน พวกนี้ใส่เป็นอาหารปลานิลกับปลาไอ้นั่น พวกนี้เราจะหย่อนตรงนี้นะ เพื่อเป็นการ นี่นี่นี่มึงเห็นปะเนี่ย มันควรจะมีปลาติดสักตัวนะพวกมึง อุ้ย ขวดนี้จะปล่อยไป ขวดนี้จะไม่จิ้มดินเหมือนขวดนี้นะขวดนี้จะปล่อยให้มันลอยไปแล้วกัน มันแปลกมากเลยอะมันไม่ติดได้ไงวะ อาหารปลานิลนะผมจะหมดอยู่แล้วเห็นไหม ก็จะโยนประมาณนี้ ให้ปลามันไม่ระแวงนะออยเหยื่อนั่นเอง เพื่อให้ปลามันไม่ระแวง โยนไว้ประมาณนี้ครับทุกคน ให้ปลาแบบไม่ระแวงอะ ไม่รู้นะว่าได้หรือเปล่าแต่ก็น่าจะได้แหละ ไม่ลองไม่รู้นะครับทุกคน ออยเหยื่อไปผมออยเหยื่อ ออยเหยื่อประมาณหน้าท่าตรงนี้ทุกคนตรงริมตลิ่งอะ บรรยากาศตอนนี้ก็ฝนจะตกแล้วนะ อันนี้เป็นคลิปสามนะครับทุกคน ปล่อยไว้ตรงนี้เลยปล่อยไว้เลย ปล่อยปล่อยเป็นลูกปลาตะเพียนนะครับทุกคน ปล่อยลูกปลามันจะกินเอ้ยเหี้ยฝนตกว่ะ เฮ้ยเริ่มมาแล้ววะ เนี่ยทุกคน เนี่ยเนี่ยเนี่ยมึงดูปลาดิปลาตะเพียนทั้งนั้นเลยนะมึง เนี่ยเนี่ยเนี่ยลูกปลาแบบที่มันค่อยๆล็อกกินตรงเนี้ยเห็นปะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยลูกปลาจะลูกปลาตะเพียนเกือบทุกตัวเลยนะ แม่งแต่มันไม่ติดว่ะโคตรเฉียกเลย ผมจะเอามาไว้ตรงนี้นะ เอามาไว้ตรงนี้หน่อยเพื่อให้มันแบบ ไม่หล่น เฮ้ย กูอยากให้ปลาเข้าสักตัวจังเลยวะเฮ้ย ให้หน่อยออยเหยื่อครับทุกคนออยเหยื่อ ทุกคนออยเหยื่อครับ ไปทุกคนฝนเริ่มตกแล้ว ก็ ผมจะดักข้ามคืนนะครั้งนี้นะ เดี๋ยวกลางคืนมาดูอีกรอบนะทุกคน ไปกลับบ้านก่อนนะครับทุกคน โอ้ยเฮียฝนเริ่มมาแล้วทุกคน ฝนมาแล้วทุกคนดิ นี่ทุกคนได้ยินเสียงไหม ดู ถอยครับทุกคนกูไม่อยู่ให้โง่เลย มันเริ่มแล้ว มันเอาแล้ว เฉียดไปแค่ หนึ่งวินาทีเองทุกคน หนึ่งวินาทีเอง เฉียดไปแค่หนึ่งวินาทีทุกคน โอ้ โอ้ เหนื่อยทุกคน โอ้ บ๊ายบายนะทุกคน